สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวเดี๋ยวมาแก้ตัว ตัวเดิมเมื่อกี้นะครับนี่ครับฝากติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับนี่ครับ ช่อง YouTube ช่อง เนี๊ยะนัทเนี่ยครับเนี๊ยะนัทบุรีรัมย์นะครับผม ก็
ลืม
เยอะไปเยอะไป ตรงนั้นพอดีเออ ตรงกลางพอดีนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับเซตฐานใหม่แล้วก็ เอ่อ ขยับหน้าอกใหม่นะครับ บางทีมันจะอกลอยเกินนะครับ ว่าวเลยสายมันงูเลยครับ อันนี้หางสีส้มใช่ไหมหรือหางสีเหลืองใหม่
เหลืองใหม่
ดีแล้วไม่ติดผู้นะครับแต่ติดผู้ ดึงไม่ออกแน่นอน
อืมต้นคนนิดเดียวไอ้นั่นต้น อ่ากระเทียมตึก
ส่วนสเกิลเคยติดคอยเดอร์อยู่
อ๋อมิก
เอาเลย โอเคครับเมื่อเมื่อกี้อกลอยนะครับ ดิ้นแง้วแง้วเหมือนงูเลยครับอันนี้โอ้ ย
ปล่อยเชือกเลยอัดเลยนวดปีกมันก่อน ปล่อยเชือกเลยปล่อยเชือก
ยังดิ้นอยู่หน่อยนึงครับต้อง
ต้องมีผู้มีอะไรครับหลายอย่าง
ต้องเซตใหม่เหมือนกันว่าวในคนนี้ค่อนข้างเอ่อวาดวาดนะครับวาด วาดลายสีค่อนข้างหนักครับมันเป็นผ้าร่มลายตารางนะครับมันค่อนข้างดูด เอ่อค่อนข้างดูดสีนะครับ
ปล่อยเชือกปล่อยเชือกเลย
แล้วก็มัน ลองวาดดูสองสามตัวนะครับ
ถอยหลังมาก่อนโก้ถอยหลังมาก่อนเรามาปล่อย
ลอง
โก้
ลองลองวาดดูสองสามตัวนะครับค่อนข้าง
มันจะถูกกว่านั้นถอยมานี่มามาต้นต้นยักษ์เนี่ย
ค่อนข้างเอ่อผ้าร่มลายตารางค่อนข้างดูดสีนะครับทำให้หนักนะครับ
เนี่ยต้นพุทราถอยมาก่อนอย่าเพิ่งปล่อย
โอ้แล้วตอนนี้ก็ เลิกเลิกใช้ผ้าร่มลายตารางแล้วนะครับ ในการวาดวาดภาพนะครับ จะใช้ผ้าร่มตัวที่บางและเบากว่านะครับ แล้วก็ราคาจะจะถูกกว่าหน่อย ตารางแพงนะครับแถมวาดไม่ติดอีก หนักเองนะครับว่าวค่อนข้างหนัก เออปลูกมาปลูกต้นคอยมาปลูกไว้ต้นคอย ต้นคอยบ่แม่นต้นเจ้านะครับจะปลูกไว้ต้นคอย นี่ครับสามลำนะครับติดไฟนะครับถ้ามีเวลาว่างก็จะอัดหลายลำอยู่ครับตั้งใจวันนี้ว่าจะลมขนาดนี้โอ้โหอัด ว่าวไฟสัก หกเจ็ดตัวนะครับมันน่าจะดีครับแต่ว่า มีนะครับว่าวติดตอนนี้ติดว่าวไฟน่าจะสิบกว่าตัวแล้วนะครับว่าวผมนะครับ ว่าวไฟน่าจะสิบกว่าลำแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีคนช่วยวิ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งคือ ต้องไปแข่งว่าวต่ออีกวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็มีแข่งว่าววันที่ยี่สิบแปดนะครับ ก็ อันนี้แค่ มันมันเขี้ยวนะครับอยากวิ่งนะครับเพราะว่าลมมันดีนะครับ วิ่งว่าวยักษ์ไว้ค้างไว้ประมาณห้าชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงกับห้าชั่วโมงครับเอาลงแล้วนะครับ อันนี้เหลือปล่อยไว้แค่สามเมตรอย่างเดียวนะครับ นะครับเวลาติดไฟด้วยครับนี่ครับ ตกตกถอยถอยค่อนข้างเร็วมากเลยครับ พี่น้องชาวว่าว นี่ครับเป็นข้อเสียของผ้าผ้าร่มลายตารางเวลาวาดลายนะครับ มันจะค่อนข้างหนักครับว่าวถอยตัวนี้ถอยลงเร็วมากเลยครับ
อ่าถอย ขึ้นตรงเป๊ะของมัน โยกปล่อยอีก เดินไปไกลๆเลยเดินไปเลยเดินได้มัดไว้แล้วปล่อย
ตรง ปล่อยยาวเกินไปเลยเหรอวะ
เอาพอมัดเลย
เอาจะดึงมาทำไมล่ะโกโก้ สามลำนะครับวันนี้ ว่าวไฟสามลำนะครับ
เฮ้ย บังเลยนะ แต่ถ้าตีเกิน เอาถุงไว้มันเจอ เมื่อ เออได้ไม่ลง
โอ้เกลือเยอะเลยเนาะ โหไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ
ราคาตั้งนอก กระเป๋าตรงนี้กระเป๋าใครอยู่ตรงนี้ครับ ใครจับจองตรงนี้มาดูครับ เตรียมแต่น้ำพริกมาครับ
ต้นพุทรานะครับหมักทันครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ
ครับ
โอเคนะครับผมเดี๋ยวไว้ เจอกันคลิปหน้านะครับนะครับว่าสามพี่น้องนะครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบรักนะแจ๊ะแจ๊ะฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตาม ช่อง YouTube ช่องเนี้ยนัทบุรีรัมย์ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบ ว่าวนะครับก็กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อจะมีคลิปว่าวลงมาเรื่อยๆนะครับส่วนมากจะเป็นการวิ่งเล่นมากกว่าครับอาจจะไม่ได้สอนรายละเอียดนะครับเจาะรายละเอียดเรื่องการทำว่าวนะครับเพราะว่า มีพี่น้องชาวว่าวหลายท่านก็สอนค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมก็ทำว่าวก็ จะไม่แตกต่างกันมากครับ หลักๆเลยอยู่ที่การเลือกวัสดุแล้วก็การเหลานะครับเหลายังไงให้สมดุลกันครับยังไงก็ขึ้นนะครับผม โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม